สวัสดีค่ะนี้แหม่มมาบางแพแวะร้านโกบอมข้าวมันไก่ค่ะ
วัน
เคยขับรถผ่านหลายทีแล้วค่ะ
ค่ะ
เห็นบรรยากาศในร้านมีของเก่าๆตกแต่งเยอะ วันนี้ก็เลยแวะมาดูที่ร้านดูบรรยากาศเก่าๆ แล้วก็แวะมาชิมอาหารที่ร้านโกบอมด้วยค่ะของตกแต่งที่ร้านจะเป็นของที่คุ้นตานะคะแต่อันนี้ไม่เคยเห็นแหม่มเข้ามาแล้วรู้สึกว่าได้นั่ง
ค่ะ อะ อืม
time machine กลับย้อนไปในวัยเด็ก อย่างน้ำ อาร์ ซี เนี่ยสมัยก่อนก็กินบ่อยค่ะได้ว่ามันขวดเล็กๆราคาไม่แพงใครไม่กิน
ค่ะ ถ้าใคร
อาร์ ซี แบบแหม่มก็ไปกดน้ำเปล่าที่ตู้ได้ค่ะข้าวจานแรกแหม่มมาแล้วค่ะข้าวไข่เจียวหมูสับเจียวฟูๆใส่หมูสับมีความหอมโรยหน้าด้วยผักชีให้น้ำซอสและแตงกวามาด้วยค่ะจานต่อมาเป็นส้มตำปลาร้าโรยถั่วส้มตำปลาร้าแซ่บๆอย่างที่ขอพริกแค่สองเม็ดกินปลาร้าแล้วสดชื่นเลยค่ะชามนี้เป็นเกาเหลาหมูตุ๋นค่ะได้กลิ่นน้ำซุปและกลิ่นหมูตุ๋นหอมฉุยมาเลยค่ะหมูตุ๋นให้มาเต็มชามมีความนุ่มและก็อร่อยค่ะจานสุดท้ายเป็นลาบหมูค่ะลาบหมูมีรสชาติจัดจ้านใส่ข้าวคั่วและหนังหมูเวลาเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับร้านโกบอมข้าวมันไก่อยู่เส้นบางแพที่จะไปดำเนินสะดวกนะคะ
ค่ะ ส้ม ค่ะ ค่ะ ฝั่ง